สวัสดีครับพี่น้องป้องปายนะครับมื้อนี้เอาพามากิน <laughs> เจียวบักม่วงครับผม บักม่วงบักม่วงยังเป็นแนวนี้พี่น้องเบิ่ง <laughs> เอาลองเบิ่งหน่วยนี้ โอ้ ม่วงเกิกลองบ่เหรอ อยู่หน้าครับมื้อนี้ บรรยากาศ มาให้มาหน้า หาบักม่วงส้มๆกินนะครับ กับแจ่ว พริกผงนัวๆนะครับ ผงชูรสหลายๆ <coughs> มา เนาะ เหลืองดีเว้ยบักม่วงเนี่ย อืม แจ่วพริกผงครับผม อืม อืมยองหรอครับบาทเนี่ย อืม อืม โอ้ อยากนอนอยากนอนนี่ สวง <laughs> มา อื้อหือ บ่ถึงกับส้มแห้งครับพอดี มาตัดกับ พริกกับเกลือ น้ำตาล เข้ากัน อืม พี่น้อง แจ่วหลายๆครับ อื้อหือ เอ้า แซ่บตัวละ อืม อื้อหือ ลองหน่อยเฮิม อืม โอ้ ออกทางเกือบสุกแล้วครับเนี่ย มีห้อยแม่งกินพร้อม ฟ้ากับห้องก็ยังฝนจะตกเลยพี่น้องเอ้ย นะครับ มานอนเหรียญหน้า อยู่ในบ้านฮอนโพด บ่เป็นตาอยู่นะครับ เปิดพัดลมพัดลมมันฮ้อน ฮะ หน่วยเฮิมมาผม อืม อืม อื้อหือ โอ้ ฝนตกทางไหนเนาะบัดนี้เนาะ อืม อืม เอ้า <laughs> โอ้ยจะมันอยากนำเนาะ อืม อืม ขึ้นอยากครับพี่น้อง อยากกินแจ่วพริกผงกับ บักม่วง ออกมาจัดซะตัวครับ อยู่หน้าเลยครับมื้อนี้ แม่งเผ็ดมาแล้วบาดเนี่ย อืม โอ้ สมขึ้นอยากปะเนี่ย อืม มีแต่เมนูบักม่วงครับเนี่ย อืม คักหลาย อืม เอา ดิบก็กินแล้ว เฮือมมากินแล้ว กินเนื้อสุกน้ำกับบัดเนี่ย โอ้ยออกทางอย่างเน่าหมดพี่น้องเลย อืม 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 มันจะช่วย อืม ปาดจุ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 ดเลยครับลูกเต๋า เนี่ย พี่น้องเอ๋ย อืม บีบปลืดออกเนี่ย อืม แซ่บหลาย เอา สมมาพระควรเลยพี่น้องแซ่บมันเนี่ยเอา ส่องไอไปทัวทิพย์สถานอีสานก็จะขอพ่อเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ